สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนของกะเทยเฒ่าเผาสล็อตนะคะวันนี้กลับมาอยู่กับเคที่อีกแล้วค่ะ กับหน้าสล็อตนะคะ ของค่าย PG กับเกมที่เจ้กำลังปรับ bet อยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เกม Double Fortune นะคะ หรือสล็อตคู่รักนะคะมาวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาไล่ bet ให้ชมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เริ่มแรกนะคะ auto spin นะคะ bet มูลค่า สามสิบ บาทกับ auto spin สิบ ครั้ง เออต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมขา บ้าล่ะค่ะสำหรับเกมนี้นะคะเนาะย้ำกันอีกทีว่าสิ่งที่เราตามหานะคะ ก็คือสัญลักษณ์เห็นสีทองปะคะตรงกลางนะคะ สัญลักษณ์สีทองแบบนี้นะคะ ออกมาสามครั้งออกมาสามโตเนาะ เขาได้ re spin ครับพ่อแม่พี่น้องเขาได้ scatter เนาะประมาณนั้น โอเค ครบสิบไม้แล้วเราก็จะไปเล่นที่ bet มูลค่า สี่สิบห้า บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะหลักสูตร สิบ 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 เออ เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องร้อยเจ็ดร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ หกสิบบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เบาๆค่ะเบาๆเริ่มเบาๆกันก่อน เริ่มเบาๆกันก่อนนะคะเนาะทุน สามพัน บาทมื้อนี้ ทุน สามพัน บาทเองนะครับท่านผู้ชมค่ะ บวกมา สี่สิบห้า บาทค่ะ มาขยับ bet ไปเล่นที่มูลค่า หกสิบ บาทนะคะท่านผู้ชมแล้วก็กด auto สิบ ครั้งนะ ไป ไปเฮ้านี่ค่ะ สีทองนะคะเนาะออกมาครบสามโตนะคะเฮาก็ได้เอ่อ scatter นะคะท่านผู้ชมค่ะประมาณนั้นโอ้ยออกมาสองค่ะพ่อแม่น้อง เอ้ยออกมาหนึ่งค่ะพ่อแม่น้อง อุ้ยบ่มาค่ะ แม่มึงนี่ อ่ะก็ฝากไว้ในเด้อสำหรับซองนี้เป็นซองใหม่ของเจนะคะเนาะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเออกดติดตามไว้เลยรับรองว่ามีเทคนิคดีๆนะคะเนาะมาแนะนำกันแน่นอนค่ะ bet ราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะคะแล้วก็กด auto spin สิบครั้ง จัดไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ้าวจุบจุบจุบกันบอจุบกันค่ะจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหนี่ค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยากสิผ้าเขามาหนานี่มากเลยนะคะเนาะได้โบนัสเกมนะคะท่านผู้ชมค่ะรับรองว่าบวกแน่นๆค่ะได้เวลาบวกค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้ามาหนานี่แล้วเบิ้งจังหวะนี้ แปดคูณแปดค่ะท่านผู้ชมค่ะรางวัลก้อนโต โอ้โหบอกแล้วว่าแตกดีนะคะสำหรับเกมนี้นะ Double Fortune นะคะของค่าย PG นะคะเป็นเกมแตกง่ายเลยได้สำหรับเดือนนี้นะเออมาแรงกว่าวัวทองนะครับมาแรงกว่าเออใช้ชั้นวินนะท่านผู้ชมนะเออเบิ้งขาท่านผู้ชมขาจังหวะนี้ คูณแปดอีกบอบอได้นะคะอย่าลืมนะคะว่าเราเก็บสีทองแบบนี้ได้นะคะท่านผู้ชม เบิ้งหนาสล็อตตอนนี้ท่านผู้ชมบวกมาหนึ่งไม้นะคะท่านผู้ชมขา โอ้โห นี่บวกมาอีกหนึ่งไม้ค่ะท่านผู้ชมบวกมาอีกหนึ่งไม้เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะท่านผู้ชมคะ สิบเอ็ดไม้ค่ะได้สิบเอ็ดการหมุนฟรีนะคะเราบวกมา หกพัน กว่าบาท หกพันเจ็ดร้อย นู่นเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่าเป็นเกมแตกง่ายนะคะสำหรับเดือนนี้เจ้ยกให้เลยนะคะเลื่อนแท่นขึ้นมาเป็นอันดับสองเลยนะรองจากเจ้าสล็อตวัวทองนะต้อง Double Fortune นะคะเจ้รับประกันได้เลยว่าเกมนี้ ใครที่กำลังมองหาเกมแตกง่ายนะคะของค่าย PG นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่เจ้อยากจะแนะนำนะคะให้กับ เอฟ ซี ของเจ้นะคะลองเอาไปตำกันนะคะแล้วก็ลองมาเล่นที่เดียวกับเจ้นะคะเพิ่มโอกาสให้ตัวเองนะย้ำว่าเพิ่มโอกาสให้ตัวเองนะฮะแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเด้อฟังเด้อฟังดีๆเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะคะแล้วก็ลิงก์สมัครอยู่ข้างล่างนะคะใครที่สนใจสมัครก็ไปสมัครกันได้เลยนะสี่ขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะฝากเงินวันนี้นะรับเครดิตฟรีเพิ่มห้าร้อยบาทเลยนะ สูงสุดเลยนะเออโอเคโอเคสำหรับวันนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกคนคลิปนี้อยู่กับเจอีกแล้วมาอยู่กับเจเคทีนะคะนะกะเทยเฒ่าเผาสล็อต วี สอง จะพามาปั่นนะคะเนาะพามาหมุนสล็อตนะคะของค่าย PG นะคะกับเกมแมวนรกเกมที่ซื้อ free spin ได้แต่เราจะไม่ซื้อนะคะวันนี้เราจะพามาปั่นใน bet มูลค่าสิบบาทครับพ่อแม่พี่น้องมูลค่าสิบบาทเท่านั้น จัดกันไปนะคะเกมนี้ทุน หนึ่งพัน บาทเจ๊ขอกดสิบบาทเบาๆนะคะเนาะ บ่เล่นใจไงคือเก่าแล้วเนาะช่วงนี้บ่ค่อยมีเงิน <laughs> เห็นว่าก็ได้ อ่าจังหวะนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหน้าสล็อตโอ้โห scatter ออกมาแบบนี้มาต้อนรับเจ๊บ่โอ้แม่มึงนี่ บ่ได้เนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังครับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าก็ได้กินนะแต่ว่าก็ได้กิน กินว่าเขาสิมาหาเฮาแท้ๆจังหวะนี้ว่าจังไดคะ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมค่ะ จังหวะนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเฮาซื้อ free spin ไปโหลดเนาะ บ่คือ อ่าซื้อมากก็ได้คูณสี่บาทเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง จังหวะนี้สี่สิบแปดบาทครับพ่อพี่น้องเหลือการหมุนฟรีนะคะเก้าครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ้าวจังหวะนี้ฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่าคะ scatter ออกมาอีกหนึ่งตัวเราก็จะได้ free spin ใน free spin นะคะท่านผู้ชมโอ้ยลูกอีหนู ลูกอีแมวเออเบิ้งกับพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้โห เหมือน scatter จะออกมาหาเจ้นะแต่มันก็ไม่มาแต่ไม่เป็นไรค่ะจังหวะนี้คูณหกเบิ้งพ่อแม่พี่น้องสี่ร้อยกว่าบาทคูณแปดขึ้นมาจังหวะนี้เบิ้งครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหมีแมวทองนะคะแมวทองนี่เพิ่มตัวคูณเจกับเพิงโลค่ะเจกับเพิงโล บวกมาไม่นี่เท่าไหร่คะเงินรางวัลก้อนโต สามร้อยกว่าบาทแล้วสี่ร้อยกว่าบาทแล้วตอนนี้ขึ้นมาถึงห้าร้อยบอบอถึงนะคะเนาะสี่ร้อยเก้าสิบหกบาทโอเคไปกันต่อค่ะเหลือหาไม่นะคะสำหรับการหมุน free spin โอ้ยร้อยกว่าบาทจังหวะนี่โอ้ยวายออกมาอีกสองตัวสวยงามอีกบอสวยงามค่ะซูซี่ซูซี่ซูซี่จังหวะนี้ เงินรางวัลก็ตกมาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะออกมาสองครั้งติดเลยเนาะเงินรางวัลก้อนโต โอ้โห ช่วงนี้นะคะใครที่เบื่อเบื่อเกมสล็อตนะครับพวก เกม top ห้าที่เขาเล่นดีๆนะคะที่เขาเล่นบอกว่าเล่นแตกดีๆเซียนทั้งหลายแนะนำมานะคะเบื่อเล่นไม่แตกนะคะเจแนะนำเกมใหม่ของ PG นะคะมาลุ้นกันค่ะท่านผู้ชมเบิ่งค่ะจังหวะนี้คูณสิบหกเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วแมวออกมาอีกสองตัวค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหมาอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเงินรางวัลก้อนโตสองร้อยห้าสิบสองบาทค่ะเบาๆค่ะจังหวะนี้วายออกมา สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบวกมาอีกร้อยหกสิบสองบาทโอ้โห สวยงามค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหกร้อยสามสิบบาทค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยขอกินน้ำนะคะเนาะโอ้ย บ่ทันได้กินน้ำครับพ่อแม่พี่น้องค่ะจังหวะนี้ตัวคูณโผล่ออกมาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคูณยี่สิบสี่แล้วจังหวะนี้เบื้องหน้าจอค่ะเบื้องหน้าจอตอนนี้สองร้อยแปดสิบบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องเงินรางวัลก้อนโตว่าจังไหนว่าจังไหนเป็นจังไหนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะรางวัล mega win เออ เบิ่งเงินรางวัลรวม เท่าไหร่ครับพ่อแม่พี่น้องค่ะ สองพันหกร้อยยี่สิบสองบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องสวดๆค่ะ นี่นะคะการซื้อ free spin นะคะเนาะเทคนิคการซื้อ free spin นะคะซื้อยังไงให้มีกำไรนะคะเจ้แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะให้พี่ๆนะคะลองไปเล่นลายนั้นนะคะลองไปเล่นที่ bet มูลค่าที่เราต้องการจะซื้อนะคะเล่นสักยี่สิบไม้นะคะแล้วหลังจากนั้นให้เราเริ่มต้นซื้อนะคะรับรองว่ามีกำไรแน่นอนนะคะเทคนิคนี้อ่ารู้เรื่องกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เบิ้งค่ะจังหวะนี้ เดี๋ยวขอซื้ออีกเทียหนึ่งนะคะเนาะ อยากจะรู้ว่าจะบวกมาอีกสักเท่าไหร่นะคะขออนุญาตซื้อที่ bet มูลค่าแพงขึ้นนะคะเนาะ จังใดเฮากะเข้ามาฮอดหน้านี้แล้วไปค่ะ คูณสิบสอง สวยงาม ลูกอีแมว เบิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยสัญลักษณ์อะไรอ่ะเจไม่เคยเห็น อีล้อเล่นมาเบิ่งซอยเจแน่ บ่แม่นล้อเล่นเด้อ <laughs> บอกกับไผบอกคนเดียวนะคะเนาะเงาเงาค่ะช่วงนี้บ่มีมูลเล่นนะคะเนาะ add ไลน์มาเล่นน้ำเจแน่ เอามาเว้ามาคุยกันเนาะกันเนาะ จังหวะนี้คูณสิบเห็นตำตาค่ะแปดสิบบาทโอ้โอ้หกร้อยสี่สิบบาทครับพ่อแม่น้องค่ะซื้อเล่นเล่นซื้อเล่นเล่นครับพ่อแม่พี่น้องจังหวะนี้ scatter ว่าจังไหนว่าจังไหนขอรุ่นอีกสักตัวขอสักตัว ลูกอีแมวลูกอีแมวขออีกสักตัวกับบ่ได้ เบิ้งครับพ่อแม่พี่น้องค่ะเงินรางวัลก้อนโตออกมาแบบนี้หลักพันใดบ่นี่ หลักพันใดบ่บ่ได้นะคะเนาะเกือบสี่ฮอดนะคะเนาะได้มาแปดร้อยสี่สิบหกบาท สวยงามบอกเลยว่าสวยงามนะคะเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดให้เจขาดทุนอยู่แล้วตอนนี้ อืมคูณสิบหกค่ะ โอ้เจ็ดร้อยค่ะพ่อพี่น้อง เจ็ดร้อยพ่อพี่น้องค่ะแตกมาแตกมาจังหวะนี้ค่ะเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทอีเจขอโตนะคะขอโตไปนัดผู้บ่าวไว้ <laughs> มือแรงพอเจอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ เอ้ยพอนะพออยู่ปั๊มน้ำมันนัดผู้บ่าวไว้นะ จังหวะนี้ค่ะแม่ออกมาแบบนี้คูณสิบแปดมาเห็นเห็นจังหวะนี้แม่ออกมาเอาคูณสองมาพร้อมคูณยี่สิบค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคูณยี่สิบสองว่าจังไดคะหมุนฟรีครั้งสุดท้ายหมดไปแล้วมึงสิออกมาเห็นหยังอีโตคุณ โอ้ยเกือบขาดทุนนะคะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอา จังใดกับจังใดล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปซื้ออีกหนึ่งทีนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอ warm bet ที่มูลค่ายี่สิบบาทก่อนนะ เมื่อกี้เราขาดสูตรไป <laughs> ท่านผู้ชม เกือบเฮ็ดให้ดิสันหัวใจวายค่ะ จังหวะนี้วายออกมาสวยงามครับพ่อแม่น้องเอา อย่าบอกนะว่า scatter สิออกมา อย่าบอกนะว่าเฮาสิได้ scatter โอเคอีล้อเล่น ออกมาตัวแม่เนาะ อ่ะขอซื้ออีกหนึ่งทีนะคะอีกซื้ออีกหนึ่งครั้งใน bet มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย นะคะท่านผู้ชมค่ะ มันสิบ่หายอีสานดีหลีบอเจ้าแมวแมวทองนะคะใช่ไหมเขาเรียกแมวทองนะคะ เออ จังหวะนี้ค่ะได้หมุนฟรีมาสิบเทียนะคะเนาะโอ้ แมวออกมาสามตัวเลยท่านผู้ชม จังหวะนี้ติดเคมาด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามร้อยกว่าบาท โอ้โหยโอ้โหยสองไม้แรกก็เอาแล้ว มีแววค่ะท่านผู้ชมค่ะมีแววว่าจะได้ทุนคืนเร็วๆนี้ <laughs> เล่นเอาทุนก่อนเด้อจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยค่ะคูณสิบอยู่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ย scatter โอ้ยแมวออกมาสองตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะเน้นๆคูณสิบสี่ออกมาเน้นๆบ่เหตุผลประโยชน์อีหยังเลย แม่มึงนี่คูณสิบหกเลยครับพ่อแม่น้องค่ะ อ่า สวยงามครับพ่อแม่น้องสี่ร้อยกว่าบาทจังหวะนี้คูณมาอีกติดวายจังหวะนี้คูณไปดิ จังหวะนี้ว่าจังไหนคะเอว่าจังไหนคะโอ้โหสี่ร้อยกว่าบาทพ่อแม่พี่น้องโอ้ยโอ้ยคูณต่อเนื่องเลยเด้อคูณต่อเนื่องเลยเด้อจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตค่ะเงินรางวัลก้อนโตออกมาแล้วท่านผู้ชมค่ะ เท่าไหร่ครับพ่อแม่พี่น้อง เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะแปดร้อยกว่าบาทแล้วนะคะตอนนี้ แลนมาที่เก้าร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะโอ้โหเงินรางวัลเงินรางวัลระดับ super mega win นะคะท่านผู้ชม บวกมา หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทโอ้พ่อแม่พี่น้องบ่จบซ้ำนั้นค่ะ ไม่นี่ค่ะ เห็นเห็นค่ะเจ็ดร้อยกว่าบาทโอ้โหทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากเจ๊มองไม่ทัน โอ้โหเป็นไงคะสูตรของเจ๊ คือบอบอไปน้อง คือบอ ไม่นี่นะคะโอ้โหได้มาเกือบหนึ่งเท่าตัวนะคะของการซื้อ ปาดปาด ปาดค่ะบอกเลยว่าปาดจังหวะนี้ค่ะโอ้โห สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวดสวดให้อีเจนะคะเนาะ ถือว่าวันนี้นะคะเราก็ทำกำไรออกไปนะกับเกมนี้ สนุกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเล่นไปกับยายเครียดกับมันเด้อเล่นสล็อตอะเล่นให้ม่วนเล่นให้ซื่นนะคะเนาะแล้วรางวัลสิเป็นของเฮาอ่ะสำหรับมื้อนี้เจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะผู้ใดอยากเล่นคือกันเนาะที่เดียวกันสูตรเดียวกันเดิน bet แบบเดียวกันนะคะเนาะลิงก์อยู่ข้างล่างสมัครได้เลยนะคะเนาะสมัครมื้อนี้รับเครดิตฟรีเพิ่มนะคะเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะสำหรับมื้อนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของแม่ทุกคน คลิปนี้อยู่กับแม่อีกแล้วนะคะ กับโสมไม้ของโลโก้ของแม่ <laughs> โอเค วันนี้ทุน หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวจะพามาเล่นเกมสล็อตแตกง่ายนะคะ ของค่าย PG เกมที่เขาเพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองไล่ bet กันดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ อันดับแรกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตนะคะ ไปไล่ bet ที่มูลค่าสองบาทนะคะ แล้วก็ auto spin สิบครั้งนะคะท่านผู้ชมขา อ่า scatter หรือเปล่า โอ้โห scatter มาตั้งแต่สี่ไม้แรกนะคะท่านผู้ชม อ่า อันนี้ก็คือเสียงเจ้านกนะคะ อ้าวอ้าวอ้าวว่ายังไง เจ้า scatter โอ้โห scatter ต้องออกมาห้าตัวเลยนะคะ ถึงจะมีรุ้นนะคะท่านผู้ชมขา มา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจ๊ขอขยับ bet ไปเล่นที่ ขนาดเดิมพันที่มันใหญ่ขึ้นนะท่านผู้ชม มูลค่าที่เราจะเล่นวันนี้สักสองร้อยสามร้อย <laughs> โดนแน่ มา bet ที่มูลค่าสามร้อยนะคะท่านผู้ชมขาแล้วก็ auto spin ห้าสิบไม้ เรามาดูว่าเจ้านกจะแจกให้เราหรือเปล่านะคะ บึงมาไอ้บวกมานะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาท โอ้ยท่านผู้ชมค่ะ ดิฉันก็ตื่นเต้นนะคะเนาะ โอ้ scatter ยังออกมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ มันต้องคนละคอลัมน์คนละบาร์นะ เจ้านกนะ เจ้านกนะ โอ้โห เฮ้ย bet รายอื่นมันเข้า scatter บ่อยอย่างนี้ไหมเนี่ย อ่าท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะ จึงมากแม่ ยี่สิบกว่าไม้แล้วนะคะ แม่ยังไม่ให้รางวัลเลยอ้าว มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอเสียงสวดๆนะคะมาจนได้นะคะท่านผู้ชม ห้าพันสี่ร้อย บาทโอ้โหติดวายมาจังหวะนี้นะคะ บวกกำไรมานะคะโอ้โห ห้าพัน กว่าบาทเมื่อกี้ ถือว่าใช้ได้เอ่อ ใช้ไปไหนคะท่านผู้ชมใช้ไปไหนกันแล้วแต่คุณเลยนะคะท่านผู้ชม <laughs> มาจังหวะนี้ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะท่านผู้ชม เกมเอ่อ Angry Win นะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับ Angry Bird นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่หน้าตาคล้ายกันมากเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังหาสล็อตแตกง่ายนะเล่นง่ายภาพสวยแตกดีนะคะเจ๊ก็แนะนำอีกหนึ่งเกมนะคะท่านผู้ชม จังหวะนี้รุ่น scatter แล้วก็ scatter มาหรือเปล่าไม่มานะคะท่านผู้ชมค่ะเขามักจะมาหลอกล่อเราแบบนี้เสมอ แหม่มึงนี่ วันนี้เจอารมณ์ดีนะเจเลยแบบบ่สูงอะนะแต่ว่าขันเจอารมณ์บ่ดีนะที่เราเล่นก็ถืกด่า <laughs> แม่นบ่ล้อเล่น บ่แม่นล้อเล่นแม่นบ่ล้อเล่นบ่แม่นล้อเล่นมานะเพิ่นว่า อ้าวจังหวะนี้รุ้น scatter อีกแล้วล้อเล่น <laughs> รุ่น scatter ดูแท้อีล้อเล่น ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาอีกแล้วค่ะอีล้อเล่น มาอีกแล้ว scatter ออกมาอีกแล้วจังหวะนี้โอ้ บ่ถือตับบ่ถือหยังเลยเนาะ แม่มึงเนี่ย อ่ะ หมดกันไปแล้วค่ะรอบนี้ เดี๋ยวต่อไปดิสันนะคะขอลงคาถาก่อนนะ ขอนะคะขอขยับ bet นะคะท่านผู้ชม โดยที่เราจะมาล้าง bet สล็อตกันนะคะท่านผู้ชมขานั่นก็คือ การ reset ระบบนะคะเพราะว่าเล่นมาไม่ค่อยแตกเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็จะปรับ bet มาที่มูลค่าสี่บาทแล้วหลังจากนั้นก็กด auto นะคะท่านผู้ชมค่ะกด auto สักสิบไม้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมใครมีทุนเยอะก็กดสักสามสิบก็ได้นะคะอันนี้เจก็ทดลองมาแล้วส่วนนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันอ่า มา จังหวะนี้ก็ลุ้น นิดๆหน่อยๆนะคะ bet มูลค่าสี่บาท โอเคโอเค แล้วหลังจากนั้นค่ะท่านผู้ชมเราก็จะกดนะคะปรับ bet ไปที่มูลค่าที่มันเยอะขึ้น นั่นก็คือสี่ร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะอีล้อเล่นมึงจับตาเบิ้งกูไว้รอด เบิ้งจังหวะนี้ค่ะท่านผู้ชม bet auto นะคะเราจะหมุน auto ยี่ไอ้ห้าสิบไม้ค่ะท่านผู้ชมอ้าวมาแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ราคานี่ราคานี่ราคาที่ที่สันตามหามาตลอดทั้งเกม เป็นจังไหนคะ งามบ่คะท่านผู้ชมค่ะ สวยงาม สวยงาม สวยงามมากอีล้อเล่น คือค่ะอีล้อเล่น งามบาทดิ โอ้โหบวกมา หนึ่งพันนะคะไม้เมื่อกี้ เหลืออีกสี่สิบกว่าไม้เจสิคือบอดอโอ้โหบวกมาอีกแล้วค่ะจังหวะนี้ scatter มาหรือเปล่าคะล้อเล่นล้อเล่น scatter มาบ่เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราได้ scatter ใน bet มูลค่าสี่ร้อยบาท ป้าดมีแต่ผีบ้าเลยกล้าเล่นก็กูนี่ <laughs> ว่าเป็นอย่างนะคะเนาะโดนโดนเรียนที่หนึ่งนะ เบิ้งค่ะท่านผู้ชม หมุนฟรีสิบสองไม้นะคะเรามาลุ้นใน free spin กันจังหวะนี้ได้ฟรีมาอีกเหรอไม่ได้ไม่เป็นไร อีล้อเล่นอย่ามาตัวแม่แบบนี้นะ เหลือเก้าไม้ค่ะท่านผู้ชม อ้าวมาอีกแล้วค่ะโอ้ยแตกเดือดมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ big win ไม้นี้เท่าไหร่คะเจ็ดพันบาทโอ้โห Five of Kind นะ เจบอกแล้วเจบอกแล้วว่ามือนี้เจดวงดีเบิ้งจังหวะนี้ scatter มาโอ้โหบอมาว่าเป็นอย่างค่ะแปดร้อยกว่าบาท ตอนนี้คูณสิบสองอยู่เด้อเบิ้งมุมปลายนะคะเนาะ พ่อค่ะท่านผู้ชม Congratulations นะคะ you won นะคะก็ประมาณว่าคุณชนะคุณได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย หกสิบ บาทครับพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็สามารถ เราก็สามารถเอาเงินไปเลี้ยงหมูกระทะผู้บ่าวได้แล้วเด้อ <laughs> โอเควันนี้ แม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะสล็อตเล่นแล้วก็ได้แล้วก็ฟ้าวออกนะคะเนาะว่างั้นนะชิบหายกันหมดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะโอเคสำหรับเกมนี้เจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ในเด้อถ้ามีน้ำใจก็ได้เออแล้วก็ผู้ใดอยากเล่นลิงก์สมัครก็อยู่ข้างล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะคลิกเข้าไปสมัครง่ายๆแค่สี่ขั้นตอนค่ะท่านผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกคนค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของแม่ทุกคนค่ะ ขอเสียงตบมือให้เจนะคะเจสิพามาเล่นเจ้าสล็อต Fortune mouse นะคะท่านผู้ชมค่ะ ด้วยทุนที่เฮามีอยู่สามร้อยกว่าบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องค่ะอ้าวจังหวะนี้ บ่ทันไปฮอดใสอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ bet มูลค่าสองบาทค่ะ บวกมาสี่สิบบาทโอเค มา เดี๋ยวอีสานสิขอกด auto spin จากสิบไม่เนาะค่ะเนาะ จังหวะนี้อยู่กับเกมของค่าย PG เนาะค่ะเนาะเว็บที่อีสานเล่นอยู่อยู่ข้างล่างปักลิงก์ไว้ให้แล้วผู้ใดอยากเล่นกลับไปสมัครกันได้เลย เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เรามาลุ้นเจ้าสล็อต หนูทองมานะแม่นบ่ล่ะ ไข่ๆวัวทองเนาะค่ะเนาะเกมนี้ สิ่งที่เราตามหาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสัญลักษณ์รูปงามๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกด auto spin นะครับไล่ bet ที่มูลค่าสองบาทเหมือนเดิมนะคะ auto spin สักสามสิบไม้นะคะ แรกๆถือว่า warm ก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะจังหวะนี้ติดทัวร์มาบาทหนึ่งกับอีกยี่สิบสตังค์พ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ย สิไปห่อจากน้ำเนาะนี่เจนี่ ขอจากพันหนึ่งกับสิพ่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเกมนี่ บอกเลยว่าเป็ดทุนน้อยมากๆนะคะท่านผู้ชม เสียงหยังพ่อแม่พี่น้อง เสียงหยังจังหวะนี้โอ้โหติดวายมา วายมาจังหวะนี้ อ้าวหมุนซ้ำนะคะหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะโอ้ my god มาแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะเงินรางวัลก่อนโตออกมาอีกแล้วโอ้ แปดสิบหกบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เบ็ดมูลค่าสองบาทนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ เก็บเล็กเก็บน้อยนะคะเก็บเล็กเก็บน้อยนะคะท่านผู้ชมติดวายมาอีกสองตัวจังหวะนี้ บวกมาหกบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม เหลือการหมุนอีกสิบไม้นะคะท่านผู้ชม ทุนสามร้อยกว่าบาทวันนี้ สิคือบอยอีพ่ออีแม่ สิได้ค่ากาแฟไปเลี้ยงผู้บ่าวบอ เออ โอ้โห ติดไว้สองตัวค่ะหกบาทโอ้โหหาแม่มึงบอก <laughs> เบิ้งจังหวะนี้ค่ะ หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆวายจังหวะนี้วายไม่ทำงานค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะขออนุญาตนะคะเนาะ หมุนอีกสามสิบครั้งค่ะ auto spin ที่ bet มูลค่าสองบาทนะคะท่านผู้ชม ต้องบอกว่าสายทุนน้อยใจเย็นๆกันนะคะจังหวะนี้ดนตรีเปลี่ยนเสียงแบบนี้คืออะไรคะท่านผู้ชม แม่มึงนี่ว่ามีอย่างเกิดขึ้น โอ้ยลูกอีหนูเอ้ยกูด่าซะซื่อ เบิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาให้เสียใจเล่นๆเนาะค่ะเนาะ จังหวะนี้หมุนไปแล้วประมาณห้าสิบไม้เนาะค่ะเนาะผ่านมาแล้วประมาณห้าสิบไม้ ประมาณ เจ็ดสิบไม้ก็ได้อะ <laughs> ก็อย่าลืมนะคะเด้อช่องเคที่กระเทยเฒ่าเผาสล็อต วี สอง นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะกดติดตามช่องนี้ไว้หน่อยนะ รับรองว่ามีเทคนิคดีๆมีสูตรสล็อตดีๆมาให้ท่านผู้ชมนะคะมาให้ อีหลาบักหลามาเบิ่งกันแท้เนาะ เจ้าหูทองของเรานะคะ น่าจะไม่ work นะวันนี้ bet มูลค่าสองบาทเหลือสามครั้งค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าไหวเจจะขอขยับ bet เนาะค่ะเนาะ เขาแซมาอยู่ bet มูลค่าสองบาทโดนแล้วเนาะ ขออนุญาตกดห้าบาทนะคะแล้วก็กดเองเลยนะคะท่านผู้ชมขา หัวร้อนล่ะค่ะอยากเผาเองเลยเด้อจังหวะนี้ เบิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ้งซอยกัน มาลุ่นซอยกันนี่ล้อเล่น กูอันนี้ล้อเล่นมาเด้อ ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมค่ะ auto spin สิบไม้จังหวะนี้ขี้เกียจแล้วนะคะท่านผู้ชม <laughs> ไปกันค่ะเจ็ดไม้เจ็ดไม้ว่าจังไหนเจ็ดไม้สิแจกรางวัลเจบอ ขอบคุณนะคะเด้อที่คอมเมนต์เข้ามาเออบอกว่าเจนเสียงขนาดหลักแท้แน่นอนค่ะ ตัวจริงน่ารักก็นี่เด้ <laughs> เบิ้งครับพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาแบบนี้ดิฉันขอเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเลยนะคะเนาะ bet มูลค่าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม แล้วก็กด auto spin สิบไม้ไปเลยนะ เมื่อวอลเมื่อเราละเนี่ย เมื่อเรา warm bet นะคะเออเมื่อเรา warm bet นะคะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบไม้ขึ้นไปนะคะเราก็จะมาเล่น bet ที่มันมูลค่าแพงๆนะคะอย่างเช่น bet มูลค่าสิบบาทอย่างที่เราเห็นนะคะท่านผู้ชม เบิง จางหวานี่โอ้ย โอ้ แจกก็แจกหน่อยดิเอ้าวายค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเงินรางวัลก้อนโตค่ะสองร้อยหกสิบบาทมึงเป็นได มึงเป็นไดกูบอกแล้วอีล้อเล่นมันต้องมาหมุนเองค่ะจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปรับลงมาที่ห้าบาทก็นะครับเนาะ แล้วปรับไปสิบบาท auto spin เอ่อสิบครั้งเหมือนเดิมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เคยได้จังไหนมันก็ได้จังสั้นแล้วเนาะ เคยเขาจังไหนมันก็เขาจังสั้นแล้วเนาะจังหวะนี้ ย่อมือขึ้นหัวครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โอ้โหเจ้าบัวทองเอ้ยเจ้าหนูทอง แม่มึงนี่ เห็นคือจังสีมานะครับแต่ว่าบ่มา อืม ลูกอีสานขวน <laughs> ลูกอีสานขวน ท่านผู้ชมค่ะ บ่คือค่ะพ่อแม่พี่น้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแม่มรถเบ็ดมูลค่าสามสิบบาทนะคะน่าจะได้อยู่สิบไม้โอ้ มึงเป็นไหนมึงเป็นไหนพ่อแม่พี่น้องค่ะหกร้อยค่ะไม่นี่ค่ะเน้นๆบอกเลยเน้นๆบอกแล้วว่าตามที่สันมาบ่มีบ่มีลดความ รถผ้าป่าไม่มีความนะคะจังหวะนี้ กูเลยภูมิใจให้เจ้าของจังหวะนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเงินรางวัลก้อนโตออกมา สองสอดติดติดแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเบิงเบิงรอดเบิงรอดจังหวะนี้บ่มีบ่มีหยังบอก บ่อยากสิบอหลายเลยจังหวะนี้หนึ่งพันสองร้อยสามสิบบาทพ่อแม่พี่น้อง เน้นๆบอกเลยว่าเน้นๆ เน้นๆอยากสิพ่อเลยเด้เน้นๆ <laughs> บวกมาสองพันกว่าบาทครับพ่อแม่พี่น้องค่ะ คือแม่นมันสิพ่อมันสิมันสิแพ้เบ็ดหนักๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลองใส่มันจากบาทบ่ ลองใส่มันจากบาทบ่เบ็ดมูลค่าห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขาจังหวะนี้ ขึ้นหนาปานสิวเลยบอก บอกเลยว่าขึ้นหนาปานสิวอะเกมเนี้ย โอ้ยคือเงียบแท้ คือเงียบแท้อีพอ อีพอเอ้ยว่ายออกมาสองตัวจังหวะนี้ บอได้ค่ะพ่อพี่น้อง เออมันคือมีเสียงเนาะ เสียงมันมาสากก็ภาพเนาะครับพ่อพี่น้องค่ะ ห่วยห่วยห่วย มันเป็นยอนโปรแกรมตอนที่เจอัดเนาะค่ะเนาะโอ้ยเพิ่งสังเกตค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ้าวมาจังหวะนี้ว่าจังไหนคะเจ้าหนูทองมาอ้ายอ้ายเลียนขึ้นไปทั้งหลังคาสิว่าจังไหนว่าจังไหนขอสมได้บ่สมมามาจังหวะนี้รุนรุนจนกว่าเราจะได้รางวัลแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเก้าร้อยบาทกดเมมเลยกูคิดว่าจะสิไลก็นี่ โอ้ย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  เบิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะห้าสิบบาทพ่อแม่พี่น้องแต่ไม่เมื่อกี้ก็โอเคอยู่เด้แต่มันกระนาดสิได้หลายก็นี่เด้เจวานะ อืมกุลโสนมาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ bet มูลค่าสามสิบบาทนะคะสิบไม้สุดท้าย ไม่ได้ก็พอค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้ก็พอเออบวกมาพันกว่าบาทแล้วนะนี่ ถือว่าคมทน <laughs> นี่แหละค่ะสไตล์การเล่นของเจนะคะเนาะเล่นไปกับหัวไปนะคะเนาะบ่มีหยังให้ซีเรียสนะคะเนาะบางคนซีเรียสนะคะเจอยากสิบอกว่าเฮาซีเรียสหลายมันบ่ดีเด้ นะ ขอกด auto อีกสัก สิบไม้ค่ะ bet มูลค่าหนึ่งร้อยบาท เจก็อยากเห็นคือกันแล้วมันสิแตกจังไหนอ่ะเบิ่งค่ะ เสียงเอียงค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสียงเอียงค่ะจังหวะนี้ โอ้ โอ้โอ้ my god เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะสัญลักษณ์ที่เราตามหาเงินรางวัลก้อนโตโผล่ออกมาเท่าไหร่คะรางวัล mega mega แล้วจังหวะนี้ super mega ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะรางวัลระดับ super mega หกพัน บาทเป็นจังได เจบอกแล้วเจบอกแล้วเดือนนี้นะ เดือนนี้นะเกมใหม่ๆมันสิแตกง่ายบอกเลยเออผู้ใดเล่นเกมเก่าอยู่นะมึงระวังโตไว้เด้อเจเตือนไว้แล้วเด้อมึงระวังโตไว้เด้อเกมเก่าๆอ่ะ เขาอัปเดตไปถึงไหนแล้วเด้อเออพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซ้ำนี่แหละค่ะเจสีมาบอกนะคะเนาะเกมที่มันแตกง่ายสำหรับช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ เดือนกันยายนนะคะอ่ะใครที่สนใจก็ไปเล่นกันนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้เจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ในเด้อ จังไหนมาบอกกันไหมค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนสวัสดีค่ะ